สวัสดีครับวันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ในระหว่างการทำงานสำรวจพันไม้ให้สีที่มีการใช้ประโยชน์นะครับและเช้าวันนี้ผมมายืนอยู่ตรงหน้าตลาดกรีนมอซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับจัดพื้นที่ให้กับชุมชนเอาสินค้ามาวางจำหน่ายนะครับและวันนี้สิ่งที่ผมใจสนใจในตลาดนี้นะครับคือผักพื้นบ้านนะครับที่ในคนในจังหวัดสุรินทร์เอามาวางจำหน่ายกันนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ
อันนี้แกงขี้เหล็กจ้ะใส่ปลาทู
ใส่ปลาทูแต่นี้กินไม่มีน้ำมันดีนะเอาผงมา
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือกบยัดไส้
เป็นตัวนี้ค่ะ